ให้บอกกับเขาไปว่า อ้ายตายจากใจเจ้าไปแล้ว ก็แค่ผีบ้ามาแซวแอ่วถามทาง ให้บอกกับเขาไปว่า แค่พวกบ่พอมาขอตังค์
แจ็คเป็นคาวบอย ออกถือปืนมุ่งหน้าขึ้นดอย เจ้าหญิงถูกขังบนหอคอย คอยแจ็คช่วยเหลือจากกากอย
แจ็คช่วยด้วย แจ็คช่วยด้วย กากอยมารังควานอามวย ข้ามดงตาลผ่าดงต้นกล้วย
บ่ถูกฮัก ถูกเนื้อต้องตัวสักเทื่อก็ยังดี ชิบะ
อ้ายบังเสยแม่คนไข้ สำบายใจและได้แยงได้ไกลและได้พบได้คุยโหลเว้าสุยๆ แม่นชมมาถูกกับผู้ในนอวางใจ เคยเย็นแล้วเป็นแม่ฮ้างก็พอได้ห่าง คือกับเราเฮ็ดงานอยู่ประสบการณ์แต่ผมมากพอเลยนี่หนอพี่เลยนิยมแค่นี้ละ นิยมนิยม พี่แสนนิยม อยากแลอยากลุ้นอยากรอ